จริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดมาจากว่าครูก้อยและพี่เจมส์เนี่ยนะครับเข้าสู่ภาวะผู้มีบุตรยากมา 4 ปีละนะครับมันเลยทำให้เราเป็นจุดเปลี่ยนทำให้เราศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการมีบุตรยากแบบจริงจังอย่างครูก้อยเองเป็นครูวิทยาศาสตร์นะครับดังนั้นเนี่ยจะอ่านงานวิจัยของทางต่างประเทศแล้วก็มีการได้ความรู้จากหมอนะครับ
ค่ะ ค่ะ คือตอนนี้เราทำนอกจากจะมีเพจที่เป็นเพจให้ความรู้นะคะ นอกจากจะให้ความรู้เกี่ยวกับผู้มีบุตรยากแล้วผมก็ยังแชร์ประสบการณ์โดยใช้ตัวเองเป็น case study เพราะตัวเองเป็นคนที่มีลูกยาก แล้วก็กว่าที่จะได้น้องเมดามาเนี่ยผมก็ใช้เวลา 3 ปี ทั้งแบบธรรมชาติ ทั้งแบบการใช้เทคนิคทางการแพทย์ ทั้งแบบเด็กหลอดแก้ว แล้วก็ท้องแรกก็มีการแท้ง มีการแบบว่าฉีดยากระตุ้นไข่แล้วแพ้ฮอร์โมน คือกว่าจะมาถึงวันนี้มันมีเรื่องราวมากมาย จึงอยากที่จะแบ่งปันประสบการณ์อันนี้เอาไว้ แล้วก็มีแม่ๆเรารู้เลยว่าโอ๊ยเดี๋ยวนี้คนมีลูกยากเยอะ เยอะมาก แล้วบางคนเขาไม่รู้เทคนิค ไม่รู้ทริคที่จะบำรุงร่างกายก่อนที่จะไปพบคุณหมอ หรือว่าไปกระตุ้นไข่ไปเก็บไข่ มันจึงทำให้บางทีเราไปทำหลายรอบ แล้วก็ไม่ success เหมือนกับเราอย่างเงี้ย เราก็เคยทำแล้วมันก็ไม่ประสบความสำเร็จ แต่พอเราย้อนกลับมาบำรุงร่างกายนะคะ บำรุงไข่ บำรุงมดลูกก่อน ฝ่ายชายก็ต้องบำรุงสเปิร์มไปก่อนอย่างเงี้ย มันก็เห็นผลที่ดีขึ้นได้ประสบความสำเร็จ มันจึงเป็นที่มาของเพจ Baby and Mom ใช่ค่ะ
เทคนิคมันคืออะไรครับคุณครูที่แบบว่ามีคนที่เข้ามาปรึกษา
จริงๆมันมี มันมีเทคนิคเยอะมาก มันขึ้นอยู่กับปัญหาของแต่ละคน ครูก้อยจะพูดในเคสของตัวเองแล้วกันนะคะ ตัวเองนี่คือเป็น PCOS เขาเรียกว่าภาวะถุงน้ำในรังไข่ ไข่ไม่ตกเรื้อรัง ภาวะแบบนี้จะท้องเองยาก ต่อให้เราท้องได้ก็ไข่มักจะไม่สมบูรณ์แล้วจะแท้ง ซึ่งพอเราทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยนะคะ เทคนิคก็คือ 1 ทำยังไงให้เราได้ไข่เยอะๆ แล้วไข่นั้นมีคุณภาพดีๆ เพราะว่าไข่ดีจะเป็นตัวอ่อนที่มีคุณภาพ พอตัวอ่อนที่มีคุณภาพเวลาเราย้ายกลับมาฝังที่โพรงมดลูกอะโอกาสในการฝังตัวหรือประสบความสำเร็จมันจะสูง เพราะฉะนั้นทริคคือการกินโปรตีนที่มากขึ้น มันทำให้ไข่โต ไข่อ้วน ไข่จำนวนมาก แล้วก็การทานโปรตีนที่เพียงพอมันทำให้ผนังมดลูกเราหนาตัว บางคนผนังมดลูกบางแล้วก็ฝังไม่ได้ ฝังก็แท้ง อันนี้คือทริคที่1ทริคที่2ก็อาจจะเป็นพวกแบบเราต้องกินสารพวกต้านอนุมูลอิสระค่ะ เยอะๆ ถ้าเป็นในเพจกูก็จะแนะนำให้กินน้ำมะกรูด
อืม
ว่าพวกนี้จะมีไบโอฟลาโวนอยด์ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระมาก
ครับ
เพราะเราจะต้องการลดภาวะไข่ฝ่อเพราะผู้หญิงพอ
อืม
35 เนี่ย ไข่จะเริ่มฝ่อ ไข่ไม่สวยไม่ได้เป็นไข่แบบสาวๆ แล้วก็ต้องทานพวกสารต้านอนุมูลอิสระเยอะๆค่ะ
หลายคนก็เลยยกให้เป็นแบบกูรูด้านแบบปรึกษา
โอ้
ด้านแบบความ
ด้านในเรื่องบำรุงเลยใช
คนที่มี บำรุงแล้วคนที่มีบุตรยากเราแบบรู้สึกไงครับคุณครู
่ ใช่แล้วก็มีแม่ๆปรึกษาเข้ามาเยอะเหมือนปีที่แล้วก็ประมาณ10,000กว่าเคสที่ครูก็ให้คำปรึกษาเพราะยังมีแม่ๆอีกหลายคนที่เขายังไม่ทราบถึงเทคนิคถึงวิธีการบำรุงก่อนเพราะว่าจริงๆการเตรียมตัวดีเนี่ยย่อมมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้มากมากกว่าคนที่ไม่เตรียมความพร้อมไปเลยค่ะ
อืม อืมพอเราแนะนำไปคนที่ทำสำเร็จแล้วเขามีมาบอกอะไรไหมว่าโอ้ดีใจ happy อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ มีทุกวัน
อืม
วันหนึ่งหลายๆเคส คือมีแม่ๆที่บอกว่าท้องแล้วเยอะมากนะคะ ทั้งแบบใส่ตัวอ่อนครั้งแรกติด ครูก้อยทำเด็กหลอดแก้วครั้งแรกติด ซึ่งจริงๆสถิติของการทำเด็กหลอดแก้วครั้งแรกติดเนี่ย มันน้อยนะคะ มันต้องทำประมาณ
อืม
3-4 ครั้ง อันนี้สถิติทั่วโลกแต่แม่ๆที่อยู่ในเพจแล้วเขาบำรุงตามครูก้อย
ครับ
เขาจะเรียกว่าคัมภีร์อาหาร
อืม
คัมภีร์ครูก้อยกินแบบนี้
ทำที่ถูก
1 2 3 4 ICSI ครั้งแรกติด
เออ
90% ค่ะ ของแม่ๆในเพจ
อืม อืมก็แสดงว่าเห็นผล
ใช่ค่ะ เห็นผล
เยอะเลย
เหมือนเราเก็บข้อมูลเหมือนเราเป็นนักวิทยาศาสตร์อะเราเก็บข้อมูลเลยกินแบบนี้ ผลออกมาเป็นอย่างนี้ไข่เป็นอย่างนี้ไข่โตเกิน20มิลผนังมดลูกหนาตัว
อืม อืม
อ๋อมันกินแบบนี้แต่จริงๆทุกอย่างที่ครูก้อยแนะนำให้แม่กินคือสืบค้นจากงานวิจัยมา
อืม
แต่ละวันนี่แปล paper เยอะมากที่สืบค้นงานวิจัยต่างประเทศเพราะบางทีในประเทศไทยยังมีน้อยมากในเรื่องของโภชนาการที่เสริม fertility หรือว่าเสริมภาวะเจริญพันธุ์นะคนไทยยังสืบค้นน้อยคราวนี้ครูก้อยบอกเลยว่า4ปีอะ
อืม อืม
โฟกัสเรื่องมีลูกอย่างเดียว
อืม
สืบค้นให้หมดเลยกินอะไรถึงบำรุงไข่ กินอะไรลดภาวะไข่ฝ่อกินอะไรให้สเปิร์มวิ่ง
อืม
กินยังไงให้มดลูกพร้อม
อืม
หรือเทคนิคของการดีท็อกมดลูกบางคนเนี่ยไข่ดีแต่มดลูกไม่พร้อมมีสารพิษตกค้างครูก้อยก็จะมีเทคนิคของครูก้อยอีกหลังหมดประจำเดือนทำแบบไหน
อืม
ที่จะดีท็อกมดลูกอย่างนี้เป็นต้น
พอผลตอบรับดีก็เลยแบบมีผลิตภัณฑ์ออกมาอันนี้มันช่วย
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ในด้วยส่วนด้านนี้ด้วยไหมครับคุณครู
ใช่ค่ะ แน่นอนค่ะ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ที่ครูก้อย ทำมาคือบอกเลยว่าออกแบบมาเพื่อผู้มีบุตรยากโดยเฉพาะไม่ใช่ครอบจักรวาลไม่ใช่อาหารบำรุง
อืม ไม่ใช่แบบ
ถูก
รักษานู่นนี่นั่นคือ
ใช่ไม่ใช่เน้นความสวยหรือ
โฟกัสที่นี่เลย
ถูกค่ะเพราะว่าเรารู้ว่าเพนหรือปัญหาของคนมีลูกยากมันอยู่ที่ไหนและอาหารอะไรตามงานวิจัยที่มันช่วยได้เราใส่เข้าไปในนั้นคือแม่จะได้แบบตรงจุด คือครูก้อยจะมีผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าตอนนี้ที่ออกมาแล้วให้ผลดีที่แม่ๆทานกันคือโปรตีนเฟอร์ตี้ส่วนฝั่งผู้ชายคือโปรตีนเฟอร์ต้า
เฟอร์ต้า อ๋อ
เฟอร์ตี้มันเป็น plant based protein ที่ผสมมัลติวิตามิน 33 ชนิด แม่ๆจะไม่ต้องวุ่นวายไปหาเยอะๆ ซึ่งจริงๆการกินโปรตีนที่เพียงพอหรือมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยจะส่งผลทำให้ไข่มันอ้วนโตสมบูรณ์จำนวนคุณภาพดีเนี่ยค่ะก็เลยเป็น key to success ที่แม่ๆต้องกินโปรตีนให้ถึงค่ะ
อืมคุณครูอายุมากสุดที่มาปรึกษาแล้วมันสำเร็จเท่าไหร่ครับ
44 ปีค่ะ
โอ้
ใช่
ท้องธรรมชาติด้วย
ท้องธรรมชาตินะคะ
ธรรมชาติด้วย
ใช่ค่ะ
ก็คือได้รับเทคนิคอะไรจากเราไปเลย
ใช่ค่ะ แม่เขาก็จะมาบอกให้ฟังทุกวันเลยว่าขอบคุณครูก้อยมาก จริงๆครูก้อยมีทำรายการชื่อว่าสักวันฉันจะเป็นแม่ เป็นการสัมภาษณ์สด คุณแม่เคสที่แบบยากมากๆ แล้วเขาก็จะสัมภาษณ์กับครูก้อยแบบตัวต่อตัว ซึ่งเคสเหล่านี้เป็นแรงบันดาลใจ ให้กับแม่ๆอีกหลายท่านที่เขารู้สึกว่าเขามีปัญหาแล้วเขาท้อ แต่จริงๆพอเขามาดูเคสยาก เฮ้ยฉันง่ายนะ คนอื่นยากกว่า แต่เขาบำรุงตรงจุด เขารักษาถูกวิธี เขาก็มีลูกได้ ไม่อยากให้ท้อค่ะ
รับคำปรึกษาให้คนอื่นไปแล้วของเราคือตอนนี้มีหรือยังครับ
อ่า
ตอนนี้คือเหลือเวลาอีก 2 เดือนนะคะของการบำรุง
2 เดือน
เพราะบอกแล้วครูก้อยต้องมีการบำรุงก่อนคือก้อยให้ความสำคัญในเรื่องของการบำรุงก่อนแล้วเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์
ครับ อืม
เพราะว่าครูก้อยมองว่าตามสถิติแล้ว ถ้าคนที่บำรุงที่ครูก้อยบอกว่าพอไปทำครั้งเดียวติด ครั้งเดียวติด แต่ถ้ารีบยิ่งทำยิ่งช้า บางทีบางคนทำ8ครั้งอะค่ะ หมดเงินหลายล้าน เพราะว่าจริงๆวัตถุดิบมันคือไข่ของเรา มดลูกของเรา สเปิร์มของสามีเรา ทางการแพทย์คือแค่จับเจาะให้ ถ้ามันไม่สมบูรณ์ไม่มีใครทำให้เราได้ เราต้องเตรียมก่อน ตอนนี้เตรียมมาแล้ว หลังจากน้องหย่าเต้านะคะได้1เดือน
ครับ
ตอนนี้เหลืออีก2เดือน
2 เดือนพี่เจมส์ยังไงครับ ความพร้อมหรือความเซ็ตของเรา
โอ้ตอนนี้ก็
ก็จริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงถ้าบำรุงฝ่ายเดียวก็เหมือนตบมือข้างเดียวนะครับเพราะว่าจะเกิดเป็นทารกได้เนี่ยมันต้องสองฝ่ายประกอบกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงบำรุงแล้วเนี่ยพี่เจมเองก็บำรุงในรูปแบบของฝ่ายชายเหมือนกันนะครับนั่นก็คือการบำรุงสเปิร์มนั่นเอง
ต้องร่วมกันใช่
นะครับจริงๆสาระสำคัญของการดูแลสเปิร์มก็คือว่ามันต้องดูแลเรื่องของรูปร่างของสเปิร์มจำนวนแล้วก็อัตราการวิ่งว่าย
ค่ะ การวิ่งว่ายค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ควรจะกินอาหารให้ถูกต้องนะครับพักผ่อนให้เพียงพอแต่ทีเนี้ยหลายๆคนเนี่ยไม่สามารถที่จะหาอาหารที่ถูกต้องทานได้ทุกวันนะครับมันเลยเกิดเฟอร์ต้าขึ้นมาเฟอร์ต้าเป็นเวย์โปรตีนที่ผสมสารสกัดนะครับที่มีผลช่วย
ต่อสเปิร์มอะค่ะ
ดีมีผลดีต่อสเปิร์มมาให้กับคุณพ่อได้รับประทาน
อีก 30 ชนิด
พี่เจมส์ก็กินทุกวันวันละ 2-3 ซองนะครับเพราะว่าปกติเป็นคนกินเวย์โปรตีนออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับ
เขาเล่นกล้ามอยู่แล้วค่ะ
แล้วกินตัวนี้เข้าไปเนี่ยมันก็จะช่วยในการที่จะแบบว่าไหนๆก็บำรุงร่างกายอยู่แล้วก็เพิ่มการบำรุงสเปิร์มไปด้วย
เสริมเข้าไปด้วย
คือยังไงก็ต้องมีน้องให้น้องเมด้าแน่นอน
แน่นอนครับแน่นอนครับแน่นอน
แน่นอนใช
เออ
ครับ
่
ตอนนี้
ภายในปีนี้ครับ
ปีนี้ค่ะ
ตอนนี้น้องเป็นไงบ้างครับพัฒนาการโอ้โหเห็นไปดูชอบร้องเพลงมาแบบสายคุณพ่อเลยอ่ะ
ชอบร้องเพลง ใช่ใช่ใช่
ชอบร้องเพลงคุยเก่งพูดประโยคยาวๆได้เยอะบางทีไปไหนก็แบบพอพูดได้เยอะๆจนคนแบบอุ้ยนี่กี่ขวบแล้วบอกว่ายังไม่2ขวบเลย <chuckles> เขาก็จะบอกว่าอุ้ยทำไมพูดเร็วจังทำไมพูดเร็วจังจริงๆเราเลี้ยงลูกเราไม่ให้ดูจอเลย
ครับ อืม อืม
เราจะอ่านหนังสือทีนี้การที่เราเน้นเรื่องของการอ่านหนังสือเด็กจะพูดเร็วแต่ถ้าเด็กดูจอบางทีเขารู้เรื่องนะคะแต่เขาจะไม่ยอมพูด
ครับ อืม
อันนี้เป็นกฎเหล็กของที่บ้านเลยถ้ายังเล็กอยู่ต่ำกว่า2ขวบไม่ให้ดูจอ
อืมโซเชียลอะไรอย่างงี้คือตัดหมดเลยไหมคุณครูตัดหมดเลย
ค่ะ ตัดก่อนใช่ค่ะเขายังเล็กเกินไป
ตัด
อืม
ค่ะ
พี่เจมส์ยังไงครับมีแววเราจะดันแบบเป็นนักร้องหรือเข้าวงการหรืออะไรอย่างนี้ไหมครับ
<laughs> ก็ตอนนี้มันอาจจะ
เขายังเด็กไป
เร็วเกินไปในการที่จะแบบไปตัดสินว่าเขาชอบหรือไม่ชอบอะไรนะครับแต่ว่า ผมจะมีวิธีคิดว่าให้เขาทำในสิ่งที่เขาชอบ
อืม
นะครับจะไม่มีการไปวางแผนอนาคตว่าต้องเป็นอันนั้นอาชีพอันนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งกว่าที่เราจะรู้ว่าเขาชอบอะไรก็น่าจะ5-6
อืม
ขวบไปแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วค่อยสนับสนุน
คือถ้าชอบอะไรคุณพ่อคุณแม่ก็ support เต็มที่แต่ว่าให้มาจากการที่ลูกเลือกเองใช่ค่ะ